ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ไอรินค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
เรียกรินรินก็ได้ค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
นักข่าวสาวผู้มีจรรยาบรรณสื่อค่ะ
วันเกิดล่ะ
สิบแปด พฤศจิกายน
อายุล่ะ
สิบเจ็ด ตลอดกาลค่ะ
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิงค่ะ
สูงเท่าไหร่เหรอ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
อยู่ที่ไหนเหรอ
ประเทศแถบตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
จุดเด่นล่ะคะ
เงาใต้หน้าอกค่ะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
สุดยอด โกโจคงใช้จักรเย็บผ้าเป็นด้วยเหรอ
และที่ไหนเหรอ
ที่ YouTube ค่ะ
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีข่าวยามไลฟ์วันนี้
ตอนจากลาล่ะคะ
พบกับข่าววันหน้า สวัสดีค่ะ
โอชิมาร์กล่ะ
ยังไม่ได้นึก
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ไอรินไลฟ์
fan art ล่ะ
ไอรินอาร์
fan name ล่ะคะ
ผู้ชมที่แสนดี
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
เอฟ ดี สี่ ดี สี่ดีค่ะ
ของที่ชอบล่ะ
เงินเงินเอ้
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ย อ่านข่าวค่ะ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รัก เขาลักขโมยของหนูไปแล้วค่ะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
อะไรก็ได้ที่มีช็อกโกแลต
ชอบดื่มอะไรเหรอ
จิบกาแฟตอนเช้าค่ะ
ชอบมังงะแนวไหน
แฟนตาซี
แนวอนิเมะล่ะ
ก็ยังคงเป็นแฟนตาซีนะ
เกมสุดรัก
Identity V
เพลงที่ชอบล่ะ
I see a little player
ไม่ชอบอะไรเหรอ
นายก
นับถือใครอยู่
กิจซัง
ความฝันของเธอล่ะ
มุ่งสู่นักอ่านข่าวหนึ่งล้านซับ
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์เดบิวต์ของไอรินนะคะ ดีใจมากๆเลย หวังว่าจะมี donate หมายถึงผู้ชมที่แสนดีมากขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เจอกันนะ